สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนเช้าอากาศค่อนข้างดีมากครับ ฝนไม่ตกวันนี้มีโอกาสได้เดินออกกำลังกายครับ ท้องฟ้าสดใสอากาศแจ่ม เดินออกกำลังกายครับ ชมบรรยากาศตอนเช้าๆครับ ท้องฟ้าเป็นสีส้มเหลือง สีเทาครับ ตัดด้วยความมืด มองดูสวยงามครับ บรรยากาศในเมืองหลวง ตอนเช้าๆครับ ตอนเช้าก็มีกับข้าวแซ่บๆครับ เป็นกับข้าวอร่อยๆ เป็นข้าวกล่องครับ พร้อมเครื่องดื่มครับ กินข้าวเช้ากันครับ บรรยากาศหนุ่มโรงงาน บรรยากาศอาหารการกินมาให้ชมครับว่า กินอยู่ยังไง อร่อยไหมกับข้าวที่กิน บรรยากาศ การทำงานการกินการอยู่ครับ แซ่บๆกันครับ ตอนเช้า สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มากินข้าวกันครับ วันนี้ กับข้าวมีแกงปลาครับ แกงปลาใส่สายบัว เป็นปลานิลตัวใหญ่ครับ ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลา ผงปรุงรส เกลือนิดหน่อย แล้วก็พริก ข้าวไรเบอรี่ แซ่บๆครับ แล้วก็มีเกี๊ยว แล้วก็มีแตงกวาลูกหนึ่ง กินข้าววันนี้ครับ ดูปลาตัวใหญ่ครับ สายบัวครับ สายบัวมาจากบ้านนา ลุงไปมา ไปบ้านนาเมื่อวานนะครับ มากินข้าวแซ่บๆครับวันนี้ แซ่บๆวันนี้ กับข้าวง่ายๆ กินง่ายอยู่ง่ายสบายๆ เรามาชิมแกงสายบัวก่อนครับ อืมสุกกันพอดีครับ ข้าวไรเบอรี่ วันนี้อากาศมืดๆครับ เหมือนฝนจะตก ฝนตกติดต่อกันหลายวันแล้วครับ วันนี้ เจ้าแมวสงสัยได้กินปลาต้มครับ ไม่ได้กินปลาปิ้งวันนี้ เจียงสายบัว แซ่บ อร่อย รสไม่เผ็ดมากครับแกงสายบัว เพราะเรามีแจ่วพร้อม แกงสายบัวบัวแดงครับ เป็นบัวแดงไม่ใช่บัวหลวงครับ กินง่ายอยู่ง่ายครับ หลายคนก็กินข้าวข้างนอกครับ หน้าปากซอย มีก๋วยเตี๋ยว ร้านส้มตำ แซ่บ กินอะไรก็แซ่บอ่ะ เพราะคนทำแซ่บ กินปลาต้องระวังก้างครับก้างเยอะ แซ่บๆนัวๆแกงสายบัวใส่ปลา อร่อยดังน้ำมากินกันครับพี่น้อง แซ่บๆ บางคนเขาชอบแกงใส่ปลาทูครับ แต่วันนี้แกงใส่ปลานิล หาตอนปลามีไหม ยังมีอยู่ครับยังมีอยู่ อือหือเบลเลยเลย ขอบคุณทุกท่าน ที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ